สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันอีกนะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะนี่ค่ะ ออกมาจากพิษเตือนกันกับแต่ละกับมาหาก้นมันต่อนะคะ
แม่มีแห้งเอานั่งมันฆ่าแต่ละคนนั่งตัว
ว่าสิเมื่อผัดเฮ็ดอะไรสามันผัด
เอาลูกน้อง มีแห้งแต่ว่า
นะเห็นเขอมันง่ายนะเลย
มันได้กินลูกน้องคนมันก็มีแห้งแต่ว่าเนาะ
สวัสดีค่ะ ไม่ยอมค่ะ
มีแหงแล้วมีแหงแล้วอ่ะ
ได้เข้าป่าแล้วไม่ยอมบ่
ขุดมันมาใส่ห่อเข่าตีราคามันพ่อเธอมันลง
ได้เข้าป่าแล้วไม่ยอมไม่ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งบ่
ไม่ได้แนวเรื่องก็เอาแนวนึง
นางว่านังเจ็บฟรีบ่ได้นะคะนางตัวได้ของมากิน เฮ้อมันมีแต่โซ่ใหญ่ๆ โอ้ ดินมันอ่อนเนาะมันก็ก้นไข่นี่แหละ
ค่ะแต่ว่ามัน รากไม้ซะเหลือเกิน
ดูค่ะว่าจะหัวใหญ่ไหม
ดิฉันเห็นเห็นกว่าแห้งกับดีแข็ง
พิลเลอร์
คือมันบ่
แต่ย่านว่า
สบีแข้งนี่จะเอาได้จะนึ่งบ่สุกได้
แค่นี้ค่ะ
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อ่าน้องหมาย
มันก็เบิด ก็เบิดใหญ่สำเร็จได้มันอันนี้
ได้เต็มตะกร้าแล้วเหรอน้องหมาย
เต็มหรือยัง
เธอคนทำไมถึงเร็วจังสั่นคนทำไมนั่น
มันไม่ใหญ่เลยของเธอน่ะ
ไหนดูดิ อือหือพี่น้องคะดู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  กดแป๊บเดียวนะนี่ ดูชุดมาเข้าป่าของน้องหมายนะคะ สบายดีเนาะยุงไม่กัดเธอเนาะ ยุงระกัดฉันจังเลย
กัดได้ไงเข้ามากลางมุ้งก็ยุงกัดก็ไม่
เออ
ละมุ้งนะ
ก็เธอใส่มุ้งมาขนาดนั้นจะกัดได้ยังไง
ปกติฉันเข้าป่ายุงไม่ค่อยกัดฉันนะวันนี้ทำไมมันเยอะจังเลยอะ
ก็เธอเป็นหลวงพ่อนะ
ก็มาจำเธอไม่ได้ไงแต่งตัวให้ที่สอนมา
เออ ฉันก็ว่างั้นแหละ
เมื่อก่อนเธอเป็นเมชีมันก็กัดเธอ
อืม
มันไม่ค่อยกัดนะฉันเข้ามาป่าเมื่อก่อนอะ
วันนี้วันนี้เธอเป็นพระมันก็กัดได้ไง
นี่อะไรเนี่ย
รู้ยดวง ว่าเขากินได้ด้วยอันนี้นะ
ใช่
นะ มันมันเด้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยักษ์ญาติ
นี่
ใช่
ฮะบ่เห็นดวง เงาไม้นั่นนะเงาต่อ
เออดวงไม่จุจี้บ่
อืม เขากินกันนะคะดวง
ของเธอนี่ฉันดูแล้วอาการไม่ใหญ่เพราะมันนางใหม่ ดูของสันนะมันใหญ่นะ
เครือใหญ่นะคะเริ่มเริ่มเลย
ไม่ใช่เครือเริ่มนะ
ตัวนางกลน่ะ
ของหญิงนะไม่ใหญ่นะพูนของฉันดูตำหน้าดีแข็งร่อนนะ
ในใส่ ฮะ
มือดิ เดี๋ยวมันเป็นลมบ่สู้
ไปหลบกับพ่อแต่ว่า
เพื่อนนี่บ่ใหญ่แต่ได้ให้มันใหญ่ซะ
มันกลิ่นใจมันก็กลง่ายอยู่ใครมากิน
ง่ายแล้วมันเนี่ยหากไม้นี่
ข้ากิน มันหักอยู่แถวอันกกไม้เนาะ ยากแต่กกไม้ถึงหากไม้อันติ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องกลมัน ยังบ่สุดอยู่เฮ้ย ป้าดโถแต่สิยาวดีหล่นเนาะ
ไม่ใช่
ยังบ่สุด
ตัวฉันคู่ตัวนั้นเต็กยังบ่ทงอยู่เราก็เหงา ทำบีแข้งนี่
ดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมาแล้ว
ช่องงัวบ่เฮ้ย
ยัง
สองหัวกับหัวเท่ามันแหละ
เฒ่าก็กินแล้วนะก็จะได้กลเลย
เห็นปะ
หัวเก่ามัน
เออแล้วกินแล้วก็จะได้กลเอาเลย
มันก็ไม่ได้รสชาติแล้วนะ
อืม
มันว่าเดี๋ยวที่ช่องจะกลแห่งเกิดสิคักเนาะ
ยังบ่ขึ้น ยังบ่ถึงบ่จะเคย หัวเก่าขึ้นมาแล้วเหลือหัวใหม่
หัวเก่ามันเอาไปปลูกไว้ที่ในบ้านเรามีได้ไหม
โอ้ยหักซะเนาะบัดหักซะเนาะ เชื่อฝีมือมันบ่หักแน่นอน
โยกโยกโยกลงโยกลงโยกอีกวันหนึ่งโยกอีกวันหนึ่ง ฉันจะเป่ามนต์เชียงเมฆใส่
โยกแรงๆแน่หักเลย
มนต์เชียงเมฆนี่หักเนาะ
อืมหัวใหญ่ดิ
ดึงเลยแบบนี้ไม่หักหรอกก็โยกไปเยกแล้วก็ดึงขึ้นมา
หัวใหญ่มากเลย
อืมแบบนี้นะพูดกล้ามันดำไปเนี่ยมันมัน
อืมแซ่บป่ะมันใหญ่แล้วมัน หัวมันแก่แล้ว มันจังแง่เอาเลยเรานี่ โอ้ย
อืม
ยุง
นะมันมึงหยาบมึงถึง
ยังหักอีกอยู่
ยังไม่ถึงเลย
ไม่ถุงอยู่ ในลงคลิปนะได้อะ
ลงแล้ว
มึงซีนั่น
ได้แล้ว
เราไปจังหวัดแค่
อันใดจะ นั่งเอาไว้อยู่พอ โอ้ยยุงเลย
จริงเนี่ยมันไม่อยู่แต่แถวบ้านน้อยเนาะแถว
อยากกินคอยทอนคอย
บ่สุด
ป่าแถว
นานนั่งบสุดอยู่
สู บ่สุดกับบ่เอาแล้วนะพอไว้แล้วมาหักใหม่
อ่ะ
มาน่าสิไปเฮ็ดเวียกตอนนี้ ฉันเธอเมยนะ เธอเบิ่ง
หัวซ้ำไปแข้งนางว่ะ
หัวตำแข้งใช่สิบ่อยากกดเนาะ
ไม่ใส่เบิ่งดู
เบิ่งในแม่ใหญ่เจ้าสิว่าได้แค่เคยสิกดบ่เป็ดบ่คือบ้านคือเมืองบินลาขึ้นมาบ่ฮักนะ
เออเบิ่งตาเบิ่ง
ไปเฮ็ดเบิ่งงวดนี่เบิ่ง
<laughs> งวดนี่เบิ่ง เอา
มันสิได้ซ้ำบีแข้งสองอันพูดอันนี้นะสองเสื้อ ออกได้กี่กระเดือได้
มาเบิ่งนะคะนางตุ๋ยบางสิเอาโคโรดขึ้นมา
ถ้าว่าแตนรอให้เฮาคนคิดมันอยากเทิงแล้วมันยุ่มออกมาเนาะ
<laughs>
ช่องหัวผู้ใดอันนี้นะ
อืม ใช่ว่าถ้ากดเขาใกล้โพด
นกบินไปหัวมันอยู่ไสแม่ไง
ฮะ
นกบินไปหัวมันอยู่ไส
ว่ามันอยู่ในพื้นนี่แหละ
มันก็ไปน้ำนกแหละเนาะ
บ่แล้วหัวมันแม่นหัวนก แน่ชัดเก่งไหม ฉันเก่งนะเธออย่ามาถามฉัน
เก่งบางครั้งนั่นแหละ
<laughs> ฉันก็ยอมรับแล้วว่าฉันเก่งใช่ไหมล่ะฉันตอบถูก
จ้า
เออ อันไหนที่ฉันตอบไม่ถูกเธอก็ ต้องยอมรับ
เหมือนกับเขาถามสาวพรนั่นแหละเนาะ
อืม
ถามนี่จะตอบไหม
ทำอะไร ทำตอบได้ก็ได้ตอบอ่ะ
ถ้าตอบได้ก็ตอบนะไง
ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบนะคะ และ
เห็นว่าลงคลิปนะแม่ใช่ไหมปีนเข้าหี
นางว่า
เขาถามนาง
อะไรนางตอบว่าจังใดปะนี่
ก็แม่นอลี
<laughs>
ปิงน้องน่ะมันหลาย ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดอันคอนแทคคอนเทนต์คอนแทค มันปิงเขาอลีเพราะว่า
แล้วเจ้าเป็นยังคือไปเลือกน้องนั่นคือมาถามตอบอ่ะ <laughs>
แขนได้สูงแขนแข็งอยู่
ตีกองแรงห้อมๆแล้ว
เอ้ย ลืมแล้วนะ
ป้า บรรณว่าเนี่ยบ่นี่ จะพ่อเราตีกองน้ำมันนี่นะ
ของเก่าบ่เฮ้ยผมมันหักนี่คุณแม่
เออ
ของใหม่เลยคุณแม่
ของใหม่ <laughs> สิดึงขึ้นมาโคตรโลดพนักอีกแล้ว
นี่ เอาลำอยู่
เอามันเบิดแล้วบ่
ยังยาวกว่าท่านี่ คืออยู่พื้นดินบ่คือยันหายใจบ่ออกบ่เนาะ
นางว่านางสิก้นให้มันอันดึงขึ้นมาโคตรโลดเบิกว่า
คือบ่โอ้ยบ่ยันยันหายใจผืดบ่เนาะจังลงลุ่มเนาะ
อืม
คือบ่ล่ามขึ้นกกใหม่ผู้เนาะ
เอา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 บัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้ มึงหักไปเฮ็ดหยังต้นไม้บัดนี้
ไป หักไปสู่แต่ในทางหน้านะครับพี่
เห็นน่ะ
เอาน้องไม้เอา
<laughs>
ไปสิมาเฮ็ดเครือทางนี้
พี่น้องเอ้ยว่าจะก็ได้กัน ยาวโคตรโลดก็บ่ได้อีกแล้วเจ๊ตุ๋ยน่ะ
แค่ที่เก่า ไม่ใช้กับพวกคน
ในไสเครือซ้ำแข้งน่ะ
เจ๊ทำหนักแค่ก่อนนี่
ในไสอีกแล้ว
นี่อยู่เป็นแปดที่
โอ้ย อ่ามันสุดจากหัวมึงดู
ไม่ใช่มันไปใช่เลยเครื่องไงเลยเฮ้ย
แน่
โมเมนมันหลอกฮะบอ
มันหลอกในซื้อล่ะ
ยิง
เสือได้ล่ะ
เขาเห็นมองอยู่แน่แล้วมันไปใช่ทาง งอว่าใส่ตัวนี้
อ่ะ
อันนี้เก่าแล้วนะซ้ำนี่ก็ซ้ำอีกแข้งก็แห้งนะ
พี่เครือมันเงามันอยู่ทางนู้นน่ะ
อ้าวทานคือลายไตยุบยุบอยู่
แล้วเสือนั่นเครือนี่มันไม่ใช่เหรอ
เออเครือมันนี่แหละ มันไม่ใช่เครืออมแอบดอก มองเห็ดไข่เอาได้โหดโพดตัวเต็มหมดกันออก
เบิ่ง
หากันพ้นในนี้มันบอก
เบิ่งนั่งก้นน่ะนั่งสิได้หัวโคโลดเดี๋ยวจะได้นั่งกดไกลแล้ว
โย นางกะเพราอย่างเห็นมอยมันเนาะ นี่คือเลิกแท้มันปิดตาเอาอยู่เฮ้ย
น่ะ
มันก็เป็นก็เอาหมดนั่นแหละ
นี่เฮ็ดแล้วไง
เอาก้นลงไปเอาก้นน้ำออกอีกแน่อย่าพาก้นเข้าใกล้ลาย
เอาไว้สวายอยู่ไหมไง
น่ะ
เจอหักไหม
เข้าไอ้ช่วยอยากคือ
เจอข้างในอีกแล้ว
เข้าไอ้ช่วยอยากคือไข่เป็ดปาดนี่
นายเสือ
บางใหญ่ๆหนึ่ง
เออเลย ข้าวช่วยอยู่นังวะ เอาซับนะฉันว่าเธอซับแล้วนะ
กว่าอยู่ดอก
เธอก้นข่าวใกล้ก็
เพราะว่ามันสิใหญ่ มันก็สิใหญ่กว่าของเจ้าตอนซิกออกมาอยู่ดอกข่อยว่านี่
ที่เพิ่นเข้าใกล้ก็นะ
ทางใหม่ได้ซะ
คุณยังเอามา
ยังเฮ้ย
ผลมาแล้วเร็วๆ
พ้นพี่แล้วกระดอเซ่
มันบ่ฮักอีกแล้วเธอไปจิ้มเขาเดี๋ยวนะหันเจียมที่จะฮักแบบนี้
โอ้ยมันกำลังขลาดขึ้นมาดอก้
นั่น อุ ยเออฉันว่าแล้วบ่เชื่อฉัน
กระดาษเด้ เทียมนั่นเด้งแล้วบัดนี้นะจิง
ไปไปไปมันอะไรบ้าแล้วผลมาแล้วไปไป
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวมันขึ้นมาเลยไหนเอาก่อน
เอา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 
โอ้ยน้อยอย่าเอาเขามันจะหักแล้วไป
เอาอีกแล้วได้ เดี๋ยวก็อุ้ยเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็บ่เอาไปใส่
ซีเอาโทรศัพท์ซีแล้ว
ไปไปฝนมาแล้วพี่น้องคะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเราก็จะได้กลับแล้วนะคะทีนี้ กลับจริงๆตอนนี้ มากยังเฮ้ยนี่
อย่าว่าได้ละกลุ่มพุทธนี่เลยนะก็ว่าเป็นเจ้าลุงเลยนะ
เอา
เย้ เวยเพิ่งจะเจอว่าหูดับตับนี่
<laughs> ให้ว่าบ่เมื่อยก้นขี้ดิน เออ ยังไง
เฮ็ดใครเห็น เฮ็ดกูยังบ่ทันใคร
ใส่เฮ็ดไข่บ่เฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นผู้ลาวนี่
เฮ็ดโป้หินเหรอเฮ้ย
ตาบ
เฮ็ดเพิ่งผู้ลาว
อันเลอเฮ็ดพวกเรากินหน้าเออเฮ็ดแย่เฮ็ดพวกแย่พวกเรา
ยังมาวีวี
นี่ยิงตัวนี้ยังโฮโลงโซจนดำมือขุดนี่
น้องรอพี
เอาเอากดกด่
นี่
ที่ผู้ยอดรวย ขุดสิ
ตัวนั้นฮะนะฮะอู้สิได้ได้ไหมยายเจียวพ่อปลาหาโอ้ยช่วยอยู่
สาวสี เมืองใหม่
เออ
น้ำตาไหล ลงแก้มย้อยย้อย
ยายเจียวพ่อปลานะฮะนะหาโอ้ย
ให้มันได้แน่
วอนโฟนาคดำดน
ช่วยอยู่
ให้ไออวย
โอ้ย
หัวใจ
เสียมหักเลยเสียมรอดมาเนี่ย หักแล้วเสียมินะ
เก นมา
ระวังคาด้วยเฮ้ยเสียมนะ
มึงกะบ่ได้ย้อนจ้อนยิ้มหามึงเนาะเนาะมึงก็ได้หลายปีแล้วมึงเกิดแต่พ่อมค่อยโดนออกลูกพุ่นแล้ว
จะทนมาปานนี้อันนี้คือมันมีจักโอ้ยแม่นอลีผู
โอ้คือตาดีเถอะเว้ย
มันลง ซับอีกแล้ว
นี่ห้าครึ่งแล้ว น้องไม้โคโลกแท้
มึงก็จะซับไหวลาย
มันเอ็นเนี่ยเลยสะเฮ้ย
มึงเสือมันลงโอ้ย
เอาไว้คุยเถอะหน้าเซ่สะ เนาะ
เสื้อเสื้อมามากูจะคุดคืน
น่ะ หาขาดเบิดจีเบิ่งนะ
ของนางคุด เป็นพิกตอนนั่นละ
นะ
เบิ่งในหัวมีแต่หัวใหญ่ๆ
คณะคู่น่ะมีแต่หัวใหญ่ค่ะเฮ็ดได้
เก่งเลยแท้
เออ
เอามาเอามา
เก่ง เก่งกับเจ้าลีล้อเนาะ
ก็นั่งคัน นั่งก้นเข้าใกล้โคโลดนั่นเด้นาง
นะ
นะ
เฮ้ยซี่คุณกันเนี่ยนะ มีที่โด่งกับเหม็น
<laughs> มีดอกกระเหม็น
เฮ้ยตามเขาไหม
เธอใจฮ้อนแล้วเธอเข้าใกล้โลดน่ะ
คือเขาผัดจากน้ำแบบว่าเห็นห้อยห้อยเห็นมอยมันเรื่องไปน้ำกันพ่อเนาะ
<laughs>
พอเห็นมอยมันแล้วยันมันเป็นหัว
โอ้ย
คันบ่เห็นหมอยมันแล้วบ่อยากก้นบ่
เอ้าเห็นไหมกันเนาะนะ
แน่
แน่
มาเฮ็ด
มึงอย่าไปหาซีไปซับอัน
ดำมัน
ห้างไม้นะคะเสียมคาเลยนะคะ มาคับป้อมกับบ่มีหมาก
สายลมโตนผู้ดังต้า
โอ้
สายลมโตนผู้ดัง
โอ้
ระวังเด้อน้องไม้ดี้นะบัดชิ
คำบ้านไอ้เน่าดัง
น้องไม้ดี้บัดเต้นกันหยอกว่ะ
เอิดทั้งคำลมเยินย้อน
มุ่งมาโกโมเด้อ
ยันย้อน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 ยัน
น้องไม้ดี้บัดเต้นจนชิกกระโปรงโกโม
คือสิหายเจ็บแล้วเนาะเอาลูกเป็ด
โอ้ยดำน้องไม้นั่นแล้วแต่ยังตอดเอ้ยซีนะแคนใครลืมอยู่นี่
เออ
เอ้ยเดี๋ยวแล้วว่าเส้นว่าเพื่อนน้องว่าคันมัน
เอาไง
เจ็บ
เต้นน้องแม่หนึ่งเอ้ยสิฮอดร้อย มันตอดเอ้ยห้าแม่เอ้ยมีได้จากบาทเอา
เออ
ขอว่าว่าขั้นแต่ตอดน้องไม้เนี่ยว่าเอ้ยสิหายร้อยนึง
ถ้ามันสิมีแต่ตอดอยู่บ่วะฮะตามนี้ เมืองไม่ไง
ตามยูเดียนเข้านะ
อันโยมช้อนเอ้ย
ตามลง
อาตมานะโยม
โอ้ ยยุงกอด
อาตมานะโยม
มันลงอยู่อะ
ลง
อยู่บ่
เลือก
อยู่แหละ
โอ้ยเด้โค
ก็จะไปก้นแห้ง
โจ๊กกับเบิ้ลแห้งนี่แหละเนาะ
น่ะซับหักไม้เหรอมัน
ไปนี่เขาสิบอกเขาซีสู้แต่นะฮะทางทางมือฮะ
โอ้ยฝนน่ะ บ่เด้ออย่ามันสู่อีกเด้อ มันตายแล้วบัดนี้ <laughs> ไปสู่บัดนี้นะบ่ได้ว่าบ้าน
ตายไปซีหาแม่ก็ยังคนได้คนคุณ ให้มันพลาดอีกแม่นึงจะเต้นหอนเฮือน
มันคือบ่อยากอยู่แท้บ่
มันอันง่ายเหรอ
มันมันมันใหญ่ทั้งป่ายมันเด้เฮ้ยมันบ่เข่ามันล้อมเอาไปได้ล้อม
ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันยากนะฝนนี่นะ
โอ้ยมีกระโดด
มันแน่แอนแท้แล่อยู่
มันบ่ได้นะ
นี่ยิงเชือกเครือตัวนี้ขับอีแพงอะไรยิงนี่
ทำอีกแค่ กูเมื่อยนะมึงดิ
ถ้าเลือกไว้จังมาคนไหมเฮ้ย
อย่าแต่เลือก เลือกแล้วก็เพิ่นสิจื้อ
เตรียมปลายไม่นั่งเข่าเถอะ เอาแลบแลบลงให้มันเข่าสรุป
มันข่าวแต่ปลายมันอะไรมัน
มันค่าจะปลายมันนะ
มันหัวมันโปนี่มันเข่ายากนี่
เออ
คันซี่แหลมๆมันก็เลื่อย
น่ะ
มันอันนั้นอีกแล้วมันออกมามันตกพะลัว อันนั้นอีกแล้ว
นี่แล้วมันโป่ป่ายแล้วมันยากเข่ายาก
ก็เรียกมันให้กานะ โปะปะแล้วให้ก็ดี
ไม่ร้อนไม่ร้อนทั้งก้นหนูตอนนะมะ มันน้ำเต้านะบอกกินบอกขึ้นยาย
ลายหูลายตาเลย
ใส่มาน้ำเต้านั่น
แดกใจหัวอยู่นี่บอกกินบ่ยาย
บ่ใส่ขยัน
นี่เด้เป็นพวงอยู่นี่
มากน้ำเต้า แตกใจวายอยู่นะ
ผลไม้ปลาทุกชนิดกินรส
ผลไม้ป่า กินได้ใช่ไหมนี่
ก็ได้สิมันจะเป็นอะไรออกมาจากวังแล้ว
เบื่อนะบ่ก็ตายแต่ค่อยกินต้น มึงมีแล้วกูสั่งโลดให้มันห้างไม้อย่างนี้แหละ
ตับบอย
กินเลย
ตับบอยตับบอย
อืม บ่เบื่อดอก
มันอะไรมันไม่
กินได้จริงนะ
หักเครื่องมันง่ายคนนี้
ตุ้ย กินได้ปะเอา
กินได้
เอาลองกิน
บางน้ำเต้ามันเป็นยังสิบ่ได้
กินได้บ่เบื่อตายดอกถ้าตายแล้วค่อยตายจะโดนเลย
ให้นางตุ้ยกิน
ค่อยก็กินหมดเป็นขัดได้
เป็นอะไรรสชาติ
แซ่บหวานบางน้ำเต้า
มาอีกแต่ฝนเอ้ย เมื่อยน้ำฝนนี่เด้ มาตัก ฝนนี่เลย ยังบ่แล้วบ่ซีนี่นะ
เต่าป่าหลังมันมีออกแต่เต่าของน้องมันแตกทางกลาง
เต้ายัง
เต่าป่ามีหัวมีหางเต่าป่าละมีหัวมีหางแต่ว่าเต่าน้องนางหัวหางแต่บ่มี
เต้าห้ายังบ่มีหัวหาง
เต่าป่ากินเห็ดเป็นอาหารเต่าบ้านกินแลนเป็นเหยื่อ
ลูก ลูกคอแล้วนะ
เต่าน้องเป็นตะยานแท้เนอพอปากมันเวอกินใต้ตางแต่โคลน เลยเฮ้ย
ไม่ได้สดง่ายๆเด้อ
โอ้ย ฝนก็พอฝนเนาะ ได้มาไปเลย
งามเสียมมันก็จะแม่นมันสาด
จดสุดเสียมเลยยังบ่ได้อยู่โอ้
ขนาดเขาเอาตัวยาวๆเนาะ
<laughs>
มันมีแต่เครื่องทำแพงเลย
โอ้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 ย ฝนมันตกเลยซ้ำบีแข้งกะ น้องไม้เขามาอยู่โฮมแน่
วันนี้ผลดีดีเนาะ
ดีโพดดีโพ
อีหลีน้องที่นี่มาน้ำอาย แต่จำใจสลายแม่ของอายนั้นนะคู่ใจ
เดี๋ยวมันจะมาเจอ
เป็นหยังคือว่าใจ
ใจแก่เธอ
<laughs>
อดไปเลยรักบ่ได้มันบ่ไฟบัดรัก
โอ้ย
ปุ้
กัน
ยพี่น้องเอ๋ยมาแล้วยังไม่ได้สุดเลย
มันยังไม่ได้สดนะคะเห็นไหม
ย้อนความหักมันกีดกันจากฟ้า
ปาดตัวมันบันนี่นะมันบันนี่นะ
ลัน ลงกลางใจเด่นอ
เอาน้องไม้เอา ปาดตัวเกือบเท่าน้ำไม้
พ่อแม่ขอมายอมรับเจ้ามาเป็นลูกชายเจ้า
จุดกายกระต้าเพ้อเวอร์พูนะ เต็มกระต้าเลยสิไป ฝนกระตกพอฝนนี่
อันไม่แต่ดีไปแต่สะดุดหมดเนาะ
อ๋อเอาเวทไปสู้เอาดูดเบิ้งดูดโมนกับรูดเบิ้งเอา หนึ่งสองสาม ไป
ต่อไป
มึงอย่าเด้อต่อได้นะมึงได้หลายหูเด้อไป
ยิง ตัวสีบออันขั้นตัวบก้นอ่ะเครื่องนี่ตัวสีบอพิดวางบ่เฮ้ยท่านบีแข้งอะไรได้ตัวเนี้ยบ่ได้ว่าเล่นแบบนี้นะ
ชี้
เออเนี่ยก้นใส่ยาได้
อุ้ยเหงาไอ้ป่ายมัน
ฟาดมันเน่า
ยิงเครื่องนี่ซ้ำบีแข้งเฮ้ยมาไม่แปดแปดเงามานี่
เน่าจนมันอันนั้นเฮ้ย มันถึกน้ำอันมัน
นี่เฮ้ยไม่แปดนี่
มันเหม็นได้ค่ะมันเน่าเลย
ในแปดนี่มา
มันอยู่น้ำเดี๋ยวมันอันถึกน้ำ
นี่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 เฮ้ย นี่นี่นี่
อืมยังไม่ได้
สุดนะคะคืออันนี้สุดนะคะ
ยิงนี่มา
เสืออีก
จำเครื่องนี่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 แปดแปดหนึ่ง
อืม อ้าว
นี่
เท่าฮีมึงละบอ
นี่
มึงไปตัดมันเอ็ดเฟอร์
เขาไม่ได้ตัดเลยครู ตั้งสนามมันอยู่เบอร์ เอ๊ะ น้องไม้นะผู้มันดูมีห้าอูนะเอาน้องไม้มาหึ้นดูจังสุกนะเสือนี่
เอา คือว่าจังสั้น
เอามาดูกับเขาอูกับมาสุกเหรอวะ
คือว่าบ่ลูกบ่เขาอู้
ให้ไม่จ่ายได้ยิ่งผมมามอแต่ว่าจะหึ้น แต่มันบอกเขาอูแต่ว่ามันย้อนเห็ดตรงเตียงอยู่บนเห็นบ่เล่ากลางมุ้งไว้นะ
<laughs> เอาเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรได้
สีตัวนี้ให้ความดีแข้งนี้
เอาอีกแล้ว
เป็นกับเป็นนี่นะ
กูมือ กูมือนำดีแข้งมึง
ได้มันฮับไปฮักก้นคือไปฮักก้นไปตามหกให้ลูกกิน
<laughs> อีผู้ก้นมันสิตายอีผู้หานั่นสิจำไปแกล้งไปแกล้ง
ถ้าดีตอนนี้ก้นกับมันชุดไว้เหรอเนาะ
อีผู้ก้นแล้วมันสิเบิดแห้งแหละ
โอ้ยอันโน้นอันนี้ก้น
เออ
แต่ว่ามันง่ายอยู่แล้วตัวนี้นะ ตัวที่เพื่อก้นนะมันเครือมันเฮิงแล้ว นี่ผมจะซ้ำ
เต้ยจะกินดันหมากอะไรฉันเลยเจ็บท้องเลยเด้
โอ้ยสองตะหมากครับกินจนจำพึกเขาพึกเขา ท้องบางไปนะบอบอบบางไปนะเพราะท้องตอนนั้น
อืม
คุณแม่ใส่บาง
โอ้ย กูเตือนไว้แต่เฮ้ย
ทำอะไรห้ามกับซ้ำ
เขาว่าเลยสับบิแข้งดิ
โยเครือมันนะ
คือมันนะไป
เฮ้ยมันช่องเครือได้ยิง
นั่นอีกแล้ว
เออ
นี่ตัวนี้เครือนึงอยู่เฮ้ยมันคนละพันนี่
ป้ามันสิตายแล้วผู้ก้นนั่น
มันหก
เฮ้ยเงานี่
มันหกปุ๊
มันเต็มกระต้าเลยแล้วนี่นะ
โอ้มันกระตุงลงไปในคางเธอน่ะแปะปึ้งยืงอยู่นี่
มันหกมันก้นมันบ่ได้
นี่เด้นี่ชมนี่ลงไปนี่ก้นอยู่นอกผมว่าไม่สิก้นเงามันนี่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 น่ะน่ะนี่นี่นี่มาเธอก้นแบบว่าบ่ให้เอาใกล้เงามันนี่นี่
เออ
นี่นะกระแปะมันสำนี่แล้วเครือมัน
ก้นนี่นะนี่
บ่มันบ่แม่นสีว่ามันนั้นสัมปะหลังเฮาผู้เฮ็ดคูบมันจังสิแปดปานนั้น แล้วหันไปจากคนกับคนเป็นคนเอาเสื้อตัวฟูทำดีแกงนะใครก็
คนกับหมาเลย
พ้นมาเลย
เสื้อตัวนั้นทำดีแกงดีไหน
มันเมยแล้วนั่นไอ้ซีนั่น
นั่งบนในเมืองใช่ไหมนั่งยันคนซื่อ
พอ
ปะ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 
มือมือ
เหมือเหมือเหมือพี่น้องกะ
เธอกูได้กูมือเลย
มาจื้อแน่
โอ้โหหลายตาจะว่าจะว่าโอ้ย
เฮ้ยเป็นลม
มาจื้อแน่เคยไงไม่ได้ยิน
บา
ตั้งน้ำเอากันในคว้าเฮ้ย
เปล่าเลยนะฝนตกอยู่จากจากอยู่
โอ้ยวิงเวียนค่ะ
ลูกแห้งเลย
ไปไป
พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็จะฝากไว้สักนิดเด้อค่ะฝนตกแล้วก็จะได้เมื่อแล้วค่ะ
มือมือมือใช้ทางมือ
ตัว
มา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 จำไว้
ยังบ่นี่
เมื่อทางนั้น
เอาเธอจะเมื่อไหร่
โอ้ยเดี๋ยว
โอเคมันจะไปหน้าเลยไปหาเธอแต่ว่า
ทางลงทางเลยนะคุณมันหลาย
ดึงเอาเธอตั้งแต่แล้วนะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ